ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำสดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดเทพศิรินทราวาส วันนี้เวลา 16:43 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครในโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาโดยเสด็จในการนี้ด้วย วัดเทพศิรินทราวาสเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2419 ทั้งนี้ในการวางแผนผังวัดเทพศิรินทราวาสนี้ถือว่าเป็นแปลนที่เหมาะสมคือโรงเรียนอยู่ทางด้านตะวันออกหน้าวัดเขตพุทธาวาสอยู่ส่วนกลางและสุสานอยู่ด้านตะวันตก ดุจชีวิตคนซึ่งเดินตามดวงตะวันเริ่มด้วยวัยเด็กวัยกลางคนและปัจฉิมวัยซึ่งไปสิ้นสุดที่สุสาน สิ่งก่อสร้างที่เป็นที่รู้จักกันดีคือเมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างไว้ในวัดด้วยมีพระราชประสงค์ให้เป็นฌาปนสถานสำหรับพระราชวงศ์ซึ่งไม่ได้สร้างพระเมรุที่ท้องสนามหลวงและสำหรับชนทุกชั้นจึงนับเป็นพิเศษเนื่องจากโดยปกติแล้วจะไม่มีฌาปนสถานในพระอารามหลวง
สัพเพปูเรนตุสังกัปปาปันนรโสยะถา
จากนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เวลา 17:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาโดยเสด็จในการนี้ด้วย วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารและเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 5 โดยคำว่าราชบพิตรหมายความถึงวัดที่พระเจ้าแผ่นดินทรงสร้างและคำว่าสถิตมหาสีมารามคือวัดที่มีมหาสีมาหรือสีมาใหญ่ตั้งอยู่ภายในวัดแบ่งเป็น3ส่วนคือเขตพุทธาวาสเขตสังฆาวาสและเขตสุสานหลวง สำหรับพระอุโบสถภายนอกเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยแท้ ประกอบด้วยลวดลายกระเบื้องเคลือบเบญจรงค์ที่งามวิจิตร เป็นเอกลักษณ์พิเศษแห่งเดียวในประเทศไทย ภายในเป็นสถาปัตยกรรมโกธิก มีพระพุทธอังคีรสเป็นพระประธาน ใต้พระประธานบรรจุพระบรมสรีรังคารของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมสรีรังคารของพระมหากษัตริย์พระองค์อื่นๆด้วย ต่อจากนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งคณะผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนจัดสร้าง มีขนาดเท่าพระองค์จริง เนื้อทองสำริด ประทับเหนือพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์ ประดิษฐานที่ลานข้างพระอุโบสถด้านทิศตะวันออก เพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์ให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชา และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนแล้ว โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 17 ตุลาคม 2557 เวลา 16 นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงท่าอากาศยานนานาชาติผู่ตง นครเซี่ยงไฮ้ โดยมีนายวิบูลย์ คูสกุล เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง นางสาวบุษกรพฤกษพงศ์ กงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ ผู้ช่วยทูตทหาร3เหล่าทัพ และรองผู้ช่วยทูตทหารบกประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต และสถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้เฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จไปยังอาคารห้องรับรองพิเศษเพื่อประทับพักพระอิริยาบถ ในการนี้นายเย่หยาง รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยยานครเซี่ยงไฮ้เฝ้าถวายการต้อนรับ แล้วเสด็จออกจากท่าอากาศยานนานาชาติผู่ตง นครเซี่ยงไฮ้ ไปยังโรงแรมที่ประทับแชงกรีล่านครเซี่ยงไฮ้ สำหรับการเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนในครั้งนี้ จะส่งเข้าร่วมประชุมวิชาการนานาชาติ เกี่ยวกับเคมีของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติครั้งที่ 28 และการประชุมวิชาการนานาชาติ เกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพครั้งที่ 8 ของสหภาพเคมีบริสุทธิ์และเคมีประยุกต์ระหว่างประเทศ ณ นครเซี่ยงไฮ้ ตามคำกราบทูลเชิญของสถาบันเมเตเรียเมดิก้าแห่งเซี่ยงไฮ้ และเมื่อทรงเสร็จสิ้นพระกรณียกิจณสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้วจะเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณประเทศญี่ปุ่นต่อไปโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปในการประทานรางวัลหม่อมงามจิตบุรฉัตรประจำปี 2557 วันนี้เวลา 12:10 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปในงานวันหม่อมงามจิตบุรฉัตรงานสร้างเสริมคนดีมีคุณธรรมประจำปี 2557 ณ อาคารหอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์เขตพญาไทกรุงเทพมหานคร จัดโดยมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตรร่วมกับหน่วยราชการและองค์การสาธารณกุศลต่างๆอาทิกรุงเทพมหานครกรมประชาสัมพันธ์และกระทรวงมหาดไทย ในการนี้ได้ประทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานและประทานรางวัลหม่อมงามจิตบุรฉัตรแก่ผู้ได้รับการคัดเลือกประเภทต่างๆทั่วประเทศประกอบด้วยภริยาผู้ว่าราชการจังหวัดดีเด่นในฐานะประธานอุปการะเยาวชนประจำจังหวัดอาจารย์ระดับอุดมศึกษาผู้มีคุณธรรมมีผลงานดีเด่นในการพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมของนิสิตนักศึกษาระดับอุดมศึกษาผู้บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่นแก่ประชาชนและสังคมอาทิตำรวจจราจรพนักงานกวาดถนนพนักงานขับรถโดยสารประจำทางบขส.และขสมก.พลเมืองดีและดารานักแสดงที่มีจิตอาสาดีเด่น ครูหรือเจ้าหน้าที่ดีเด่นในจังหวัดผู้รับผิดชอบงานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าอย่างมีประสิทธิภาพคนพิการดีเด่นในการพัฒนาคุณภาพชีวิตหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่นและผู้นำหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่น ทั้งนี้เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติและบำรุงขวัญให้กำลังใจแก่ผู้ทำความดีทั่วประเทศที่มีความตั้งใจจริงเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยจิตใจที่มีคุณธรรมอันส่งผลดีต่อการพัฒนาเยาวชนสังคมและประเทศชาติโดยส่วนรวมนอกจากนี้เพื่อรำลึกในความสามารถและคุณงามความดีของหม่อมงามจิตบุรฉัตรปูชนียบุคคลระดับโลกที่มีผลงานเป็นคุณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติจนได้รับการยกย่องจากองค์การสหประชาชาติว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลกในรอบ 100 ปีชาตกาลในปี 2558 ในงานมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆของหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่นด้วย ในตอนบ่ายพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงเปิดงานสุดเขตแดนไกลน้ำใจไทยไม่ทิ้งกัน เวลา 15:20 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังศูนย์การค้าเซ็นทรัลสาขาแจ้งวัฒนะอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทรงเปิดงานสุดเขตแดนไกลน้ำใจไทยไม่ทิ้งกันที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนสำนักงานตำรวจแห่งชาติและบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดได้ร่วมกันจัดขึ้นภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชด.อย่างยั่งยืนโดยให้โรงเรียนตชด.ส่งโครงการเข้าร่วมประกวดเพื่อรับทุนสนับสนุนเพื่อให้โรงเรียนตชด.ทั่วประเทศได้รับโอกาสและการสนับสนุนโครงการต่างๆเป็นการช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษาพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนและสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนตชด.โดยมีโรงเรียนที่ส่งโครงการเข้าร่วมประกวดทั้งสิ้น 170 โรง โครงการที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้รับโล่รางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้แก่โครงการ 10 ฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยเฉลิมพระเกียรติจังหวัดเชียงราย ในงานมีการจัดนิทรรศการและจำลองโรงเรียนตชด.ที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายเพื่อให้ผู้เข้าร่วมชมงานได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนการเรียนการสอนของครูตำรวจตระเวนชายแดนและแสดงผลงานของเด็กนักเรียน
หนูทำอะไร บ้างคะ แล้วได้ทานกันทุกวัน
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 14:51 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปยังวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมในการประทานภาพวาดแก่ผู้มีจิตศรัทธาโดยเสด็จพระกุศลสมทบทุนในการถวายผ้าพระกฐินณวัดไซ อำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ ในการนี้ประทานพระวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลสมทบทุนในการถวายผ้าพระกฐิน
โดยการจัดทำประพันธ์ออกศาสนา
พร้อมทั้งประทานเสื้อเชิ้ตพิมพ์ลายบำเพ็ญบุญ
ด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสุคติตลอดไป
ซึ่งโปรดให้จัดทำเสื้อยืดและเสื้อเชิ้ตพิมพ์ลายบำเพ็ญบุญขึ้น
ทั้งนี้ ได้บันทึกถึงความสำคัญในโครงการ
โดยอาจารย์ปัญญาวิจินทนสาร ศิลปินแห่งชาติเป็นผู้ออกแบบ สำหรับจำหน่ายเพื่อจัดหาทุนสนับสนุนการดำเนินการก่อสร้างเสนาสนะและบ่อน้ำประปาเพื่อใช้ภายในวัดไซและชุมชนใกล้เคียงต่อไป
บนการศิลปะ เพื่อเป็นสิริมงคล
โดยจะเสด็จไปทรงเป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินในวันอาทิตย์ที่
แก่
2 พฤศจิกายนนี้ หลังจากนั้นประธานพระวโรกาสให้พลตรีธนศักดิ์เก่งถนอมม้าผู้บัญชาการศูนย์สงครามพิเศษพร้อมด้วยคณะนายทหารและเจ้าหน้าที่ศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีเฝ้าถวายเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษนักโดดร่มชั้นกิตติมศักดิ์อันเป็นเครื่องหมายเชิดชูเกียรติสูงสุดของหน่วยรบพิเศษในโอกาสที่เสด็จไปทรงเยี่ยมและทอดพระเนตรการฝึกศึกษาพร้อมทั้งทรงให้การสนับสนุนการศึกษาในหลักสูตรส่งทางอากาศรุ่นที่ 285 ของโรงเรียนสงครามพิเศษศูนย์สงครามพิเศษจนประสบผลสำเร็จอย่างดียิ่ง จากนั้นประธานพระวโรกาสให้รองศาสตราจารย์นายแพทย์พิทยาจารุภูลผลคณบดีวิทยาลัยนานาชาติพร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์และเจ้าหน้าที่วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลเฝ้าถวายบัตรสมาชิกศิษย์เก่ากิตติมศักดิ์มหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งทรงสำเร็จการศึกษาหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาออกแบบนิเทศศิลป์ประจำปีการศึกษา 2553 จากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดล
ให้จัดทำเสื้อยืดและเสื้อเชิ้ตพิมพ์ลาย พุทธศักราช 2500
ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆจำนวนมากไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้พระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววัน บ่ายวันนี้ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครทางสถานเอกอัครราชทูตคูเวตประจำประเทศไทยได้เชิญแจกันดอกไม้จากเชคซาบาอัลอามัดอัลจาเบอร์อัลซาบาอาเมียกษัตริย์ประเทศคูเวตเชคจาเบอร์อัลมูบารักอัลอาฮามัดอัลซาบาเจ้าฟ้าชายมกุฎราชกุมารของประเทศคูเวตและเชคนาวาฟอัลอามัดอัลจาเบอร์อัลซาบานายกรัฐมนตรีของประเทศคูเวตไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยตลอดทั้งวันมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆจำนวนมากไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้พระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววันอาทิเยาวชนจากมูลนิธิครอบครัวพอเพียงจาก 76 จังหวัดสมาคมศิษย์เก่านักศึกษาวิชาทหารคณะผู้บริหารครูและบุคลากรโรงเรียนกำมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์สมาคมส่งเสริมอาชีพและสวัสดิการงานคนตาบอด สภาคริสตจักรแห่งประเทศไทยโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สำนักงานเทศบาลเมืองราชบุรีคณะครูนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 47 คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีคณะชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษนิสิตและคณาจารย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนางนราพรจันโอชาภริยานายกรัฐมนตรี นำคณะผู้บริหารอาจารย์จากโรงเรียนเอกอนูเวลเดลาสวิสโครมองเมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยทรงศึกษาเมื่อครั้งประทับอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์มาถวายพระพร นอกจากนี้มีชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดกาฬสินธุ์สมาคมต่อต้านโรคมะเร็งแห่งประเทศไทยชมรมนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่ 12/22 กรมราชองครักษ์สมาคมสตรีสัมพันธ์ผู้บังคับการกองพันทหารสื่อสารรักษาพระองค์ชมรมจิตอาสาโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีและชมรมแม่บ้านกองบัญชาการช่วยรบที่ 1 อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี องคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานความช่วยเหลือให้แก่ราษฎรจังหวัดนครราชสีมา เช้าวันนี้ณเทศบาลตำบลกุดจิกอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานความช่วยเหลือในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรจังหวัดนครราชสีมาประกอบด้วยครอบครัวนางจุฑามาศระวังสำโรงราษฎรตำบลคอนบุรีอำเภอคอนบุรีครอบครัวนางสาวเกษราจริงสูงเนินราษฎรตำบลบุ่งขี้เหล็กอำเภอสูงเนินและครอบครัวนายสุรพงษ์สว่างแจ้งราษฎรตำบลชุมพวงอำเภอชุมพวง ซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือโดยได้รับพระราชทานความช่วยเหลือในโครงการพระราชทานความช่วยเหลือเป็นทุนการศึกษาทุนการศึกษาต่อเนื่องทุนสนับสนุนเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยทุนประกอบอาชีพและสิ่งของพระราชทานในโอกาสนี้องคมนตรีผู้แทนสำนักราชเลขาธิการผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและผู้แทนหน่วยงานต่างๆได้ร่วมมอบถุงพระราชทานจำนวน600ถุงแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอสูงเนิน ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆได้ร่วมออกหน่วยไปให้บริการแก่ประชาชนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วยอาทิโรงพยาบาลรามาธิบดีไปให้การรักษาพยาบาลและบริการด้านทันตกรรมสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินและสำนักงานอัยการสูงสุดไปให้ความรู้และให้บริการด้านกฎหมาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบปัญหาการจราจรจึงพระราชทานพระราชดำริในการแก้ปัญหาดังกล่าวแม้จะทรงพระประชวรอยู่ติดตามจากสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดงานของในหลวงตอนพระอัจฉริยภาพในการแก้ปัญหาการจราจรในกรุงเทพมหานคร
ปัญหาการจราจรติดขัดมักเกิดขึ้นในเมืองที่มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นทำให้มีรถวิ่งบนท้องถนนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่สมดุลกับถนนที่มีอยู่เดิม ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเห็นว่าปัญหาการจราจรไม่ได้เป็นปัญหาเฉพาะในเมืองหลวงเท่านั้นหากแต่เป็นปัญหาระดับชาติที่ทุกฝ่ายจะต้องร่วมมือแก้ไขอย่างเร่งด่วน จึงพระราชทานโครงการพระราชดำริเกี่ยวกับการจราจรหลายด้านล้วนเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และให้หน่วยงานต่างๆรับไปปฏิบัติ พระราชประสงค์เกี่ยวกับการแก้ปัญหาจราจรจะทรงเน้นให้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างมีระเบียบวินัยให้เคารพกฎจราจรและกฎหมายอย่างเคร่งครัด ในพื้นที่ที่มีปัญหาจราจรติดขัดแบบคอขวดต้องแก้ไขให้เป็นระบบโครงข่ายที่สามารถเชื่อมโยงกันได้ทั่วถึง แนวพระราชดำริในการแก้ปัญหาจราจรคือแบ่งถนนในความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานครและกรมทางหลวงให้ชัดเจนทะลุถนนสายต่างๆให้เชื่อมถึงกันตัดถนนเพิ่มผิวจราจรเพื่อระบายรถบรรทุกจากคลองเตยสร้างถนนปิดคร่อมคลองประปาสร้างถนนยกระดับอรุณอมรินทร์แยกวิสุทธิกษัตริย์เพื่อแก้ปัญหาคอขวดแก้วิกฤตแยกลำสาลีสร้างถนนคู่ขนานพระราม 9เพื่อลดปัญหาการจราจร แม้ในช่วงระหว่างประทับรักษาพระอาการประชวรที่โรงพยาบาลศิริราชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลรายงานโครงการแก้ปัญหาจราจรโดยรอบโรงพยาบาลศิริราชซึ่งเป็นการดำเนินการต่อเนื่องกับโครงการทางคู่ขนานลอยฟ้าถนนบรมราชชนนีและสะพานพระราม 8 เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรเนื่องจากสี่แยกศิริราชเป็นจุดเชื่อมต่อของโครงข่ายจราจรถนนอรุณอมรินทร์กับถนนพรานนกถนนอิสรภาพและถนนจรัญสนิทวงศ์รวมทั้งเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลศิริราชซึ่งในแต่ละวันมีผู้มาเข้ารับการรักษาพยาบาลเป็นจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแสให้คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือร่วมกันเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาจราจรรอบโรงพยาบาลศิริราชโดยใช้ที่ดินของโรงพยาบาลศิริราชการรถไฟแห่งประเทศไทยและกองทัพเรือ กรุงเทพมหานครเป็นผู้สำรวจและออกแบบโครงการก่อสร้างต่างๆทั้งการต่อเชื่อมสะพานพระราม 8 กับถนนพรานนกถึงพุทธมณฑลสาย 4 งานขยายสะพานอรุณอมรินทร์ตลอดจนผิวการจราจรกลับรถใต้สะพานอรุณอมรินทร์และสะพานข้ามคลองบางกอกน้อยถนนจรัญสนิทวงศ์ซึ่งเป็นการเพิ่มโครงข่ายถนนที่เชื่อมโยงพื้นที่ฝั่งตะวันตกและตะวันออกของกรุงเทพมหานครตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพการจราจรบริเวณแยกอรุณอมรินทร์แยกสิริราชแยกพรานนกสามแยกไฟฉายพร้อมกันนั้นยังช่วยลดจุดตัดและทางแยกสัญญาณไฟจราจรบนถนนจรัญสนิทวงศ์ที่เป็นส่วนหนึ่งของถนนวงแหวนรัชดาภิเษกซึ่งทำให้ถนนวงแหวนรัชดาภิเษกฝั่งธนบุรีสัญจรได้สะดวกขึ้นด้วย
ก็ต้องทำคลองใต้คลองคลองใต้ถนน เป็น ถนนนั่นเป็นคลอง เป็นคลองเป็นถนน เหมือนที่ทำ ที่ บรมราชชนนีตรงข้ามนั้นทำ ถนนเหนือถนน
ลอยฟ้า
ลอยฟ้า คู่ขนาน คนก็ไม่เข้าใจทำไมคู่ขนาน คู่ขนานลอยฟ้า มาก็ ข้างล่างไปข้างบนก็ไป ไอ้นี่ คลองลอยฟ้า หรือ ถนนลอยบนคลอง เมื่อ ต่อไป อาจจะต้องทำ ถ้า มีความสำคัญ ถนนต่างๆก็ต้องอยู่ลอยฟ้าด้วย
ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการจราจรในกรุงเทพมหานครทำให้การจราจรลดการแออัดคับคั่งและคล่องตัวขึ้นในหลายพื้นที่อีกทั้งยังช่วยลดปริมาณการใช้น้ำมันภายในประเทศและลดปัญหามลภาวะในอากาศลงได้อีกด้วยนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวงที่ทรงมีต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทยมาโดยตลอด
ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
บ้านเมืองของเราเป็นปึกแผ่นมั่นคง และร่มเย็นเป็นสุขสืบมาช้านาน เพราะเรามีความยึดมั่นในชาติ และต่างบำเพ็ญกรณียกิจตามหน้าที่ ให้สอดคล้องเกื้อกูลกัน เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของชาติ คนไทยทุกคน จึงควรตระหนักในข้อนี้ให้มาก แล้วตั้งใจประพฤติตัวปฏิบัติงานให้สมแก่ฐานะและหน้าที่ เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ส่วนรวม คือความมั่นคงปลอดภัยของชาติบ้านเมืองไทย พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเสด็จออกมหาสมาคม ในงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พุทธศักราช 2556 ณ ท้องพระโรง ศาลาราชประชาสมาคม วังไกลกังวล วันพฤหัสบดีที่ 5 ธันวาคม 2556
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ